นำไปว่าเพิ่นกลับมาก่อนกำหนดมาจากหิมพานต์ป่าหิมพานต์
โอ้
เอาของมาฝาก
เออโอ้ที่ว่าที่ไปเอาเลขมาฝากกันนะหวัดดีน้องไผ่
สวัสดีครับ
เอาหวัดดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับเมื่อนี้ตามแนวทางของน้องไผ่ เอฟ ซี ก็ท่าทั่วประเทศนะครับเนาะว่าน้องไผ่นี่ฝันหรือยังตั้งตาหลังจากเลขออกมาแล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี ทางอำเภอโพนพิสัยเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามน้องไผ่เป็นงานพอดีครับพี่ผมน้องไผ่ก็ดีอกดีใจนำนะครับเนาะที่มี เอฟ ซี มาเยี่ยมยามฮอดวัดครับฮอดวัดฮอดบ้านเนาะครับเนาะก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งโพนพิสัยโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับ เอฟ ซี ครับผมเมื่อนี้อ่าจะได้ถามน้องไผ่ว่าน้องไผ่ฝันหรือยังฝันแบบใดให้น้องไผ่เล่าสู่ฟังเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอ่าน้องไผ่ฝันอีหยังลูก
ฝันสามเทื่อ
ฝันสามเทื่อคุณนะ
ครับ
เอาเทื่อแรกลูกบัดนี้
เทื่อแรกไปบุรีรัมย์ไปฝัน
ไปบุรีรัมย์ไปฝันอยู่บุรีรัมย์
ครับ
โอ้
ไปฝันของไปฝันเห็นของ
ฝันเห็นของฝันเห็นของแบบไหนเป็นของโบราณบ่
ซุ่มเป็น มนต์ดำ
เฮ้อ
ไปพ้อ
ไปพ่อเขาเจ้าเสกมนต์ดำ
ครับ
โอ้โห
ฝันไปไปนอนอยู่รถเนาะ
อืม
ฝันว่าฝันว่ามีเข้าเจ้าผู้ชายดอกเฒ่าแหน่จักหน่อยสักไม้กันเฒ่ามาหา
อืม สักไม่กันโทรมาหา
ครับ
โอ้
ชวนผมไปป่า
อืม
ว่าสิพาไปเอาอันนั้นว่าสิพาไปเอาอันผลหมากรากไม้
โอ
ว่าสิไปเอาพาไปเอาอัน
้ วันที่พาไปเอาของดี
ครับ
อืม
บัดนี้ตัวผมมันบอกผมก็เอะใจอยู่
โอ้ตัวตัวน้องไผ่ไป
ครับ
อืม
บัดนี้ผมก็เอะใจอยู่ว่าอิหยังน้อบาดนี้เนาะผมก็เลยตัดสินใจย่างไปนำ
เออ
ไปฮอดกลางป่าไปพ้อเพิ่นหายวุบเข้าไปเลย
โอ้หายว่าเขาหายว่าเขาในป่าบรุนเขาใส่
บัด หายแบบคือคือว่ายืนอยู่ศีลบ่แล้วมันก็วุบไปเลย
หายเขาในหิน
หายตัวไปเลย
อืม
บัดนี้พอดีซุมผีป่าผัดออก
ทุ่มผีป่าออกมา
ครับ
เขาออกมาซอยบ่เขาออกมาหยัง
เขาว่าผู้เฒ่านั้นน่ะสั่งออกมาให้จัดการผม
ผู้เฒ่า
ครับ
สั่งให้มาจัดการน้องไผ่
ครับจัดการจัดจัดการเรื่องหยังก็บ่รู้
อืม
ผมก็เลยกำขี้หินเนาะ
เออ
ตั้งจิตอธิษฐานโยนใส่
เออ
หายเบิดเลย
โอ้
บัดนี้พอดีไปพ้อปู่ชีปะขาว
ผู้ที่ขาวผู้ผู้อยู่นี่บ่
ครับ
เพิ่นนำไปติลูก
นำไปว่าเพิ่นกลับมาก่อนกำหนดมาจากหิมพานต์ป่าหิมพานต์
โอ้
กลับมาเพิ่นเลยว่า ว่าสิเอาของมาฝาก
เออโอ้ที่ว่าที่ไปเอาเลขมาฝากกันนะของดีมาฝากกันนะ
ครับ ครับ
อืมเพิ่นได้มาบ่ลูกบัดนี้
ได้ครับ
โอ้อืมเอาเอาของดีมาจากป่าหิมพานต์มาฝาก
ครับ
อืมเพิ่นได้ตัวไหนมาลูก
หนึ่งแปดหนึ่งแปด
หนึ่งแปดตัวเดียว
สอง
หนึ่งแปดสอง
ครับ
อืมเอาหนึ่งแปดสองเอาได้มาแล้วครับอยู่ที่กับปูชีปะขาวไปเอาของดีมาจากป่าหิมพานต์
ครับ
มาฝากน้องไผ่ตามคำนัดตามที่เพิ่นนัดไว้บ่ลูก
ครับ
อืมอืมเพิ่นว่าจังไดต่อไปลูกบัดนี้
บัดนี้ผมก็เลยสะดุ้งตื่น
โอ้พอเพิ่นบอกเลขแล้วก็ตื่นเลย
ครับ
อืม
บัดนี้ครับมาเรือน มาเรือนก็มาฝันอีก
กลับจากบุรีรัมย์มาบ้าน
ครับ
อืมมาฝันอยู่บ้านอีก
มา ครับฝันว่าไปหาปลาไปพ้อปลาไหลสองตัว
เออพ่อปลาไหลสองตัว
ครับ มันไปกับหมู่หมู่สองคน
อืม
ไปพ้ออั่นปลาเพื่อพากันเลยไปไปสระ
อืม
ไปสระบัดมันเป็นบวกใหญ่ๆบ่บัดนี้ปลามันเต็มพากันไปขวดเอา
เออ เออ
ขวดผัดหมู่มันขวดลงเลิกขวดออกมาบัดนี้ดินน่ะมันผุขึ้นมามันไปพ้อปลาไหล
อืม
เห็นหางอยู่สองตัว
อืม
ก็เลยบอกหมู่จับเอา
อืม
โอ้ตัวบักใหญ่ตัวเพีย
บ่ปลาไหลไงอ่ะ
ครับ
บ่เป็นสีทองพุ่นบ่ลูก
สีทอง
โอ้ปลาไหลสีทองเลย
ครับ
อืมเอาเลยบ่บ่
เอาเลย
อืมได้ได้สองตัว
ครับ
อืมบัดนี้จังไดลูกบัดนี้
บัดนี้อั่นผมฝันว่า
ตื่นบ่คือจังได
หึ
ตื่นบ่คือจังไดคือฝันต่อไปอีก
ฝันต่อไปอีก
เออเอา
ฝันว่า หลังจากที่จับปลาแล้ว
เออ
จับปลาแล้วแล้วแม่นบ่
อืม
ขึ้นไปเถียงบัดนี้อั่นบอกหมู่ไปเก็บบักหุ่งมาให้
อืม
มันก็ไปบิดมาก็มาวางมาให้จับเบิ่งเพิ่นก็เห็นเลข
เลข
ครับ
เลขอยู่ในบักฮุง
ครับ
อืมบักฮุงสุกฮุงดิบลูก
บักหุ่งสุก
ฮุงสุกเหลืองอุ้ยหุยนี่ล่ะ
ครับ ครับ
อืมเห็นเลขตัวใดอยู่ในอันลูก
แปดห้า
แปดห้า
ครับ
อืมบัดนี้ที่เห็นได้ปลาไหลสองตัวนี่น้องไผ่ตีเป็นหยัง
ปลาไหลสองตัว
อืม
คำว่าสองก็สอง
อืม
แต่ปลาไหลนี่ผมตีบ่ถูก
ปลาไหลมันก็บ่มีเกล็ด
ครับ
ปลาไหลมันคล้ายๆงู
ครับ
อืมผมว่าเป็นอันที่ชนิดหนึ่งเฮาที่ คันว่าคำคำว่าปลา อ่าคำว่าปลานี่ตีบ่ถูก
ครับ
อ่าแต่ว่ามันมันมันคืองู
ครับ
อ๋อมันอาจสิเป็น แปด
แปด
สอง
แปดสอง
อื้อแม่นบ่
ก็สิแม่น
อืมเนาะเพราะว่ามันเป็นปลาเนาะ
ครับ
อืม แปดสอง เอามันก็ตรงกับอันผู้ที่ประกาศมาให้ตัวลูกนี่ หนึ่งแปดสอง
ก็สิแม่น
อืมแล้วครับอัน นั่นได้บัดนี้กับอันเลขอยู่บ่คงแปดห้าว่าติ
ครับ
อืม แปดห้า เห็นว่าเห็นซ้ำนี่เห็นบ่ลูก
ครับเห็นส่ำนี้
อืม โอ้ตัวเน้นๆก็คือนี่แล้วที่เป็นแปดสองนี่แล้วนี่แปดสองแปดห้ามันมีได้ทั้งบนทั้งล่างเด้ อืม ไปใช้ต่อบัดนี้ลูก
ก็ส่ำนั้นครับ
ซ้ำนี่
ครับ
อืมตื่นเลยบ่บัดนี้
ตื่นเลย
โอ้ แปดสองแปดห้า อ่าหนึ่งแปดเด้อครับ เอฟ ซี กับผมตัดออกอยู่นี่ก็ มีแปดสองมีหนึ่งแปดมีหนึ่งสอง เท่านั้นบ่มีเลขหลาย เอาตัดไว้ทั้งสามตัวเลยเบิดทั้งตัวดีกว่า อ่าหนึ่งแปดหนึ่งสอง เออหนึ่งแปดหนึ่งสอง ปฏิว่าบ่ตัดให้ อืมเนี่ย ต้องให้มีครบวงจรเลย วงให้เบิดทุกตัว ผู้ผู้ที่ประกาศเพิ่นบอกอีหยังบ่ลูก
บ่
อืมเพิ่นบอกตั้งว่าเอาของมาฝากตามสัญญาแล้วหั่นน่ะ
ครับ
อืม ตามสัญญาแล้วคือ เอ่อเอา เอ่อ ต่อจากคลิปก่อนคลิปงวดที่ก่อนนี่ว่าปู่ชีปะขาวไปป่าหิมพานต์ว่าไปสิบห้ามื้อแต่ว่าเพิ่นกลับมาก่อนกำหนด
ครับ
เออเพิ่นก็เลยว่าสิเอาของมาฝากเพิ่นย้านบ่ทันแม่นบ่ลูก
ครับ
อืมเพิ่นก็เลยเอา มาบอกคือหนึ่งแปดสองตัวเดียว แต่ว่าเลยเห็นอยู่บอกคงหันคือ แปดหาเนาะลูกเนาะ
ครับ
อืม เอา เอฟ ซี ครับผมคืออันนี้คือความฝันของน้องไผ่เด้อครับเด้อเพราะว่า ส่วนที่เห็นนี่ บ่เห็นง่ายดิว่าหันก็ไปบุรีรัมย์ซะไปนอนฝันอยู่บุรีรัมย์พุ่นน่ะ <laughs> เฮ็ดจังได๋เขาไปฝันไก่กระรอกกระเดียแท้เนาะเอาลูกหลานจับไว้นะลูก อืมเอา นะ เอฟ ซี ครับผม หนึ่งแปดสอง นะครับเนาะ ตัดสองตัวก็มีแปดสองแปดสองอันยังฝันย้ำว่าไปจับปลาไหลได้สองตัว ที่จริงแล้วปลาไหลหันมันคล้ายๆงูดินนะครับเนาะคำว่างูนี่เป็นอย่างครับพี่ผมหรืออาจจะมาเน้นแค่แปดสองก็ว่าได้เพราะว่าสองมันก็สองอยู่แล้ว อ่าเลขอยู่บคงคือแปดห้าครับ อ่าตัดออกจากหนึ่งแปดสองหันมีหนึ่งแปดมีหนึ่งสองมีแปดสอง ครับเห็นว่าตัวเดียวกันกับผู้ชีพขาวไปเอาของดีมาฝากจาก อ่า ป่าหิมพานต์บุลุก
ครับ
ไปป่าหิมพานต์เอามาฝากขึ้นหนึ่งแปดสองครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าพิจารณาดีๆด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมน้องไผ่ฝันแล้วนะครับเนาะหลังจากรอคอยมาตั้งนาน ฝันโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่ามือนี้ก็ ใกล้ฮอดมือฮอดเว้นเข้ามาแล้วนะครับเนาะ เอา สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามน้องไผ่ครับ เอฟ ซี ครับผมหากโชคลาภบังเกิดแก่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะก็อย่าลืมน้องไผ่ครับ เอฟ ซี ครับผม มาได้เห็นกันแล้ว อย่างว่าออก งวดละคลิป รอให้น้องไผ่ฝันเท่านั้นครับฝันแล้วก็มาหลังเลขออกกับที่พ่อกันในยักน้อยนะครับว่าอ่าได้จะคลิปหนึ่งพอ อ่ารอให้น้องไผ่ฝันกับมาที่มาพ่อกันอีกคลิปหนึ่งครับที่ผมบอกฝันลำลีลำไรนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องไผ่หลายครับผมสวัสดีครับ
นะครับ